สภาพเหรียญยังคงแวววาว ลายคมเส้นชัด เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็ก เหรียญในรัชกาลที่ 9 ซึ่งในปัจจุบันเหรียญที่มีสภาพ ใหม่แวววาว หาได้น้อยมาก เหรียญ10 บาท ทำจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง ทางด้านวงขอบจะเป็นเฟืองสลับเรียบ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ความโตของเหรียญ 26 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 2,500,650 เหรียญ ในจำนวนการผลิต 2 ล้านกว่าเหรียญก็ถือว่าน้อยมาก เพราะจำนวนประชากร 60 กว่าล้าน ซึ่งก็เป็นเหรียญหายากมีราคา เหรียญ10 บาทสองสีปีพ.ศ. 2544 ซึ่งตามปกติทั่วไปแล้ว เหรียญ10 บาทจะมีลักษณะของ พระเศียรสลับ คือด้านหัวด้านก้อย ชี้ไปคนละทาง หากใครมีเหรียญปีพ.ศ. 2544 หยิบขึ้นมาแล้ว หมุนหรือพลิกดู ปรากฏว่าเป็นพระเศียรขวางหรือพระเศียรตรง เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2544 เหรียญพระเศียรตรง รับซื้อในราคาเหรียญละ 5,500 บาท แต่ถ้าเหรียญมีลักษณะ พระเศียรขวางขึ้นไปไม่ถึงกับตรง ราคารับซื้อ 2,000 บาท แต่ขอสภาพเหรียญที่ผ่านการใช้น้อย ไม่มีรอยบี้หรือรอย ช้ำจนเกินไป